สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้มีเรื่องธารธารารักนิรันดร์ค่ะดูแล้วก็มีความตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สร้างความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ขอให้คุณภาพมันมีแบบเนี้ยไปตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ มันดึงดูดมากเลยค่ะ ในตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความนิยมมากๆจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นกระแสที่โด่งดังก่อนที่จะออกอากาศซะอีกนะคะ เพราะว่าแฟนๆของคุณเหรินเจียหลุนนะคะ คุณฉีเจิงซีรวมทั้งคุณหลี่หลันตี้เองก็รอที่จะชมผลงานของพวกเขาค่ะ ก็เลยทำให้ในช่วงของวันแรกเลยนะคะ ที่มีการ on air ก็เรตติ้งก็โอ้โหทะลุขึ้นมาเลยจากแพลตฟอร์ม Tencent Video นะคะ ส่วนในประเทศไทยก็รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ on air อยู่รัวๆที่ WeTV Thailand นะคะ มีทั้ง VIP บวกด้วยนะคะ บวกด้วยพิเศษเข้าไปอีกนะคะ เราก็เตรียมเงินให้พร้อมแล้วก็ดูกันไปอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ตั้งแต่เริ่มเรื่องมานะคะ เราจะเห็นถึงความพัวพันนัวเนียกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเกลียดชัง การที่แบบวางแผนกันที่จะแบบเดินตามแผนเพื่อแก้แค้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็แน่นอนว่าต้องมีความรักที่มันก็เริ่มขึ้น คือเหมือนกับแบบมีความประทับใจแล้วก็เห็นในสิ่งที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวของตัวเองไม่มีอย่างพระเอกเนี่ยนะคะ คือเขานั้นมีความมั่นใจว่าเขานั้นน่ะรับมือกับตัวละครเจียงฉือได้ในทุกรูปแบบ คือเขากะว่าเขาไม่พลาดแน่นอนนะคะ เจียงฉือนางเอกนี่เหมือนกับมดตัวเล็กๆที่อยู่ในอุ้งมือเขา เขาก็เลยยังไม่ฆ่านางสักทีเก็บนางเอาไว้ใช้ประโยชน์นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตกหลุมรักปุ๊บเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหค่ะ จากที่มองเขาเป็นมดในอุ้งมือนะคะ ต่อไปตัวเองนั่นแหละจะกลายเป็นโอ้ยอะไรอะไรก็ต้องไปช่วยนางเอกต้องปกป้องนางเอกนะคะ เหมือนกับนางเอกนั้นเป็นกระต่ายขาวตัวน้อยไม่ใช่มดที่ตัวเองนั้นจะไปบดขยี้ละ แต่เป็นแบบเหมือนกระต่ายขาวตัวน้อยที่ตัวเองต้องทนุถนอมโน่นนี่นั่นนะคะ ทั้งๆที่ชีวิตตัวเองก็มีภาระเยอะเหลือเกินค่ะสำหรับตัวละครเว่ยเจ้านั้นนะคะ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีบุคลิกที่เจ๋งมากค่ะ โหดมากๆเลยนะ <laughs> โหดมากๆ แต่ว่าจริงๆแล้วในบทของละครเนี่ยทำให้ตัวละครตัวนี้ซอฟลงแล้วนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวหวานจะไปแนะนำอย่างละเอียดเลยถึงความเป็นเว่ยเจ้าตัวละครตัวนี้ในนวนิยายต้นฉบับนะคะ เดี๋ยวเราแยก episode ไปแล้วกันสำหรับใน episode นี้นะคะ เรามาพูดถึงองค์รวมของละครนะคะ ที่ตอนนี้ก็ทางเว่ยเจ้านั้นก็กำลังเชือดเฉือนนะคะ ความเฉลียวฉลาดไหวพริบแล้วก็การที่จะต้องหลบเลี่ยงแบบไม่ให้ใครเห็นจุดอ่อนของกันและกันอีกคนหนึ่งก็คือเพ่ยเหยียนนะคะ คือท่านเพ่ยเหยียนเองก็มีปมชีวิตของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้ก็ยิ่งทำให้คนอยากรู้เข้าไปใหญ่เลยว่าตกลงแล้วเนี่ยเผยเหยียนนั้นน่ะเป็นลูกชายแท้ๆของ จักรพรรดิผู้เหี้ยมที่หมอมาก็กระเด็นเหมือนกันนี่หรือเปล่านะคะเพราะว่าบอกเลยจักรพรรดิก็เหี้ยมมากๆเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจักรพรรดิคนนี้เนี่ยฆ่าได้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นลูกหรือพี่ชายน้องชายนะคะเพราะเขาเคยทำมาแล้วนั่นเองแต่ว่านะคะถ้าเขาทำพลาดปุ๊บนะคะไอ้คนที่รอดชีวิตอยู่ก็คอยกลับมาเลื่อยบัลลังก์เขาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าตัวโกงก็ยัวเยียนะคะส่วนทั้งพระเอกพระรองเองนะคะก็คือ พระเอกนะคะพระรองหนึ่งนะคะพระรองหนึ่งคือเผยเหยียนซึ่งรับบทโดยคุณฉีเจิงซีเองก็ดูแล้วว่าหลายเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆน่ะอย่าไปมองว่าแหมมีความนุ่มนวลคอยดูแลนางเอกดูแล้วแหมละมุนละม่อมจริงๆแล้วคนคนนี้ก็ใช้นางเอกของพวกเราเช่นเดียวกันนะคะแล้วแม้กระทั่งแบบชีวิตของนางเอกเองเนี่ยเขาก็เอามาใช้ในการที่จะทำให้เป้าหมายของเขาสำเร็จเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีใครที่แบบในจิตใจที่แท้จริงแล้วดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่หรอกในช่วงที่เริ่มต้นนะบอกเลย <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเข้าใจได้นะคะก็ยังดีกว่าที่จะเห็นพระเอกมาทั้งเสียบนางเอกแล้วก็กอกยาพิษนางเอกอะไรใช่ไหมนั่นก็เข้าใจได้นะคะในช่วงเริ่มต้นของเรื่องมันเป็นความตึงเครียดแล้วก็เป็นการเปิดตัวนะคะว่า ความเป็นมาของตัวเอกชายนะคะตัวเอกชายต้องเรียกว่ามีทั้ง2ตัวเลยก็คือทั้งเว่ยเจ้านะคะแล้วก็ทางด้านของเผยเหยียนนั้นเป็นอย่างไรมาบ้างแล้วก็นางเอกของพวกเราใสๆมาเลียงๆนะคะต้องการจะไปหายาบำรุงให้ท่านอาจารย์ซะหน่อยไปหาดอกไม้ลงศพอะไรนั่นแต่แล้วนะคะก็ถือโอกาสนี้ในการท่องเที่ยวในยุทธภพด้วยแต่ก็เข้ามาแหมมันไม่ใช่ยุทธภพนะคะเข้ามาปุ๊บนะคะก็ลงแหมะอยู่ที่ราชสำนักนี่เลยนะคะเข้ามาอยู่กึ่งกลางระหว่างการแย่งชิงนะคะอำนาจกันแล้วก็การแก้แค้นนั่นเองค่ะไฮไลท์สุดๆของเรื่องนี้นะคะมันก็แบ่งออกได้เป็นหลายๆอย่างเหมือนกันนะอย่างไฮไลท์แรกนะคะในช่วงแรกๆของละครนี้พวกเราก็ลุ้นแหละเนาะแหมรอคอยการประลองแล้วก็การปะทะกันการเผชิญหน้ากันระหว่างนะคะ ระหว่างเว่ยเจ้ากับทางเผยเหยียนนั่นเองค่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะเมื่อพูดถึงอำนาจทางการเมืองนั้นเนี่ยทางด้านเว่ยเจ้าแล้วก็เผยเหยียนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันทางสายตาที่พวกเรามองเข้าไปค่ะก็ไม่จำเป็นต้องพูดว่าเว่ยเจ้านั้นทำงานอย่างหนักแล้วก็มีความอดทนมากๆต่อความยากลำบากเพื่อที่จะค้นหาเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขานะคะแล้วก็คือรวมทั้งครอบครัวแล้วก็เหล่าประชาชนชาวเย่ลั่วของเขานั่นเองค่ะเย่ลั่วเนี่ยเป็นเหมือนกับรัฐรัฐหนึ่งหรือว่าเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งประมาณนี้นะคะซึ่งเผ่าเผ่านี้จะมีชื่อเสียงในเรื่องของแบบมีความงามนะคะทั้งภูมิประเทศของชนเผ่าเองรวมทั้งนะคะรูปร่างหน้าตาของทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะอันนี้คือจุดเด่นของเย่ลั่วค่ะก็ทำให้มีหลายๆแคว้นนะคะรวมทั้งต้าเหลียงเองด้วยที่อยากจะได้เย่ลั่วมาไว้เป็นของตัวเองค่ะแล้วก็เนี่ยมาตกเป็นของต้าเหลียงนะคะเพราะว่าต้าเหลียงไปชนะสงครามนั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนั้นนะคะก็ ก็มีความรุนแรงกว่านี้เอาง่ายๆมีความโหดกว่านี้มากๆเลยนะคะก็เว่ยเจ้าจะเป็นชายหนุ่มรูปหล่อที่แบบมีความชั่วร้ายนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาก็ ความหล่อก็ช่วยทำให้มันแบบบรรยายแล้วดูดีอะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนกับว่าใครที่เห็นหน้าเขาก็จะมีความแบบตะลึงงันแล้วก็มีความเหมือนกับหลงเสน่ห์อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งสำหรับคนคนนี้แล้วนะคะก็มีความน่าสนใจที่ว่าเขาไปตกหลุมรักนะคะผู้หญิงน่ารักที่ดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอย่างเจียงซีอะไรได้อย่างไรอะนะคะส่วนสำหรับเพ่อเหยียนนั้นนะคะก็มีความแบบถ้าพูดถึงอำนาจเนี่ยก็มีความเทียบเท่ากับเวยเจ้าเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเขามีจุดอ่อนค่ะตรงที่แบบด้วยความที่ตระกูลเผยของเขาเป็นตระกูลที่มีความเข้มแข็งนั่นเองนะคะก็เหมือนกับขุนนางที่เข้มแข็งมากมันก็ทำให้เจ้านายอะค่ะก็คือทำให้จักรพรรดินั้นมีความไม่ไว้วางใจนะคะต้องการจะกำจัด <laughs> ต้องการจะกำจัดอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือด้วยตัวของท่านแม่นะคะท่านแม่ของเผยเหยียนเนี่ยคือรู้ว่าตัวของจักรพรรดินั้นเป็นผู้ที่ฆ่านะคะฆ่าท่านเผยซึ่งเป็น สามีแต่ว่าก็เป็นสามีในลักษณะที่แบบฮ่องเต้นั้นไม่สามารถจะแต่งนางเข้าไปเป็นชายาเอกได้ไงในตอนที่เป็นรัชทายาทนะคะเพราะฉะนั้นนางก็เลยไม่ยอมที่จะตกเป็นชายารองด้วยค่ะก็เลยไม่ยอมที่จะเข้ามาเป็นสนมของฮ่องเต้นะคะก็ทำให้ฮ่องเต้เองก็ต้องผลักดันให้นางนั้นมาคู่กับท่านเผยนั่นเองท่านเผยนี่เป็นแบบเพื่อนสนิทของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันด้วยนะคะก็บอกแล้วว่าใครที่สนิท กับฮ่องเต้ก็ตายหมดนะคะแล้วใครที่สนิทกับเว่ยเจ้าพระเอกของพวกเราก็ตายหมดเหมือนกันนะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ทางเผยเหยียนเองก็ไม่น้อยหน้านะคะเรื่องนี้ถือได้ว่าโหดอยู่โหดอยู่นะคะข้างๆก็ตายกันเรียบๆเลยนะคะคนที่มีนะคะวิชายุทธสูงเนี่ยก็คือเว่ยเจ้ากับทางเผยเหยียนนั่นเองค่ะสองคนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแบบทั้งเรื่องเลยเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นพวกเขาแบบสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายนะคะเพราะว่าก่อนที่มันจะถึงจุดนั้นเนี่ยมันดันเกิด จุดหักมุมซะก่อนแล้วทำให้ทั้งเหวยเจ้าแล้วก็เผยเหยียนนั้นมา tag team เป็นทีมเดียวกันก็เลยไม่สามารถจะบอกได้ว่านะคะวิชายุทธของใครคนไหนอ่ะที่มันเหนือกว่ากันนั่นเองค่ะเพื่อนๆจะเห็นแล้วเนาะว่าประวัติอย่างเว่ยเจ้านี่ก็คือฝึกมาตั้งแต่เด็กส่วนเผยเหยียนเองก็ด้วยความที่ถูกส่งเข้ามาอยู่ในวังแล้วโดนรังแกตลอดก็ต้องฝึกเนาะแข็งแรงเนาะฝึกวิชายุทธมาตั้งแต่เด็กเช่นเดียวกันนะคะแล้วในเรื่องเนี่ยนะคะตอนนี้ได้ยินชื่อแล้วสำหรับเสี่ยวอูเชียนะคะหรือว่าเสี่ยวอูเสียซึ่งคนคนนี้ล่ะมันเป็นชื่อเดิมของพระเอกของพวกเรานะคะแต่ว่าพระเอกของพวกเราตอนนี้ใช้ชื่อว่าเว่ยเจ้าแล้วเขาก็พูดถึงบุคคลคนนี้ว่าเสี่ยวอูเสียเนี่ยเป็นคนมาจากเยี่ยลั่วแล้วก็เป็นแบบผู้ที่วางแผนโน่นนี่นะคะซึ่งก็ทำให้เผยเหยียนเองเนี่ยก็เลยต้องเป๋ไปสักพักหนึ่งคำว่าเป๋ก็หมายความว่าก็คือพยายามสืบหาทั้งที่เขาเนี่ยมีความสงสัย ในตัวของเว่ยเจ้าอยู่แล้วขนาดเขาเอ่ยปากถามนางเอกเนาะว่าฆาตกรคนนั้นน่ะนักฆ่าคนนั้นใช่เว่ยเจ้าใช่ไหมแต่ว่านางเอกเราไม่ตอบนะคะคือนางเอกก็เบี่ยงเบนประเด็นไปนั่นเองค่ะจนกระทั่งมีชื่อของเซียวอูเสียนั้นเพิ่มขึ้นมานะคะก็ทำให้เผยเหยียนนั้นก็มุ่งประเด็นไปที่เอ๊ะหรือว่าจะเป็นแบบคนจากเย่รั่วอะไรประมาณนี้แล้วก็ ตอนนี้กำลังต่อจิ๊กซอว์ไปจนถึงตระกูลเซียวแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีใครรู้ไงว่าพระเอกของพวกเรานั้นน่ะเขาอะแซ่เซียว <laughs> แซ่เซียวนะคะแต่เขาเปลี่ยนชื่อมาไม่มีใครรู้ยกเว้นพี่สาวของเขาคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะแล้วการเผชิญหน้ากันซึ่งเป็นไฮไลท์ของเผยเหยียนกับทางเว่ยเจ้าเนี่ยนอกจากจะเรื่องของไหวพริบในการทำงานแล้วยังมีเรื่องของหญิงสาวด้วยนะคะเพราะว่าพวกเขานั้นก็มาตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกันนะคะก็คือผู้หญิงที่เขาจะใช้เป็นหมากเพื่อเอาผลประโยชน์ในตอนแรกอย่างเจียงฉือของพวกเรานั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงกลางๆเรื่องเป็นต้นไปก็คงจะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะคะต้องมีการดวลกันแหละเอาง่ายๆจะได้เพิ่มอรรถรสในการชมละครนะคะตลาดชอบค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ไฮไลท์ที่2เลยนะคะทุกคนก็คงอยากจะเห็นการเจริญเติบโตของเจียงฉือนะคะเพราะว่าในช่วงเนี้ยช่วงต้นๆเรื่องเนี่ยความคิดความอ่านของเจียงฉือนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามตรรกะที่ควรจะเป็นเลยนะคะทุกคนก็รอการตื่นตัวของเจียงฉือเช่นเดียวกันนะคะก็อย่างในความเป็นจริงที่พวกเราเห็นตอนนี้อย่างเว่ยเจ้าเองเข้ามาใกล้ชิดพยายามติดต่อกับเจียงฉือเนี่ยเพราะว่ามีผลประโยชน์นั่นเองนะคะอยู่ในใจของเขาการแก้แค้นก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในใจของเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนางเอกก็ถูกเป็นหมากโดยเว่ยเจ้าถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะทีนี้เมื่อคำตอบทั้งหมดมันถูกเปิดเผยปุ๊บนะคะหัวใจของเจียงฉือเองเนี่ยมันก็คงต้องพังทลายลงแล้วก็ทางด้านของเว่ยเจ้าเองก็ยังคงต้องทรมานนางด้วยวิธีการต่างๆนะคะแต่ว่านะคะเดี๋ยวนางเนี่ยจะแบบตระหนักได้แล้วก็จะปล่อยละไม่เป็นห่วงใครต่อไปแล้ว แต่นะว่านางจะมีจุดมุ่งหมายใหม่ก็คือนางอยากจะปกป้องตัวเองได้เพราะฉะนั้นนางอยากจะแบบเก่งในศิลปะการต่อสู้นะคะแล้วก็ ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวเองก็เลยเดี๋ยวจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต้องรอนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เจียงฉือไปไหนก็เหมือนตัวเองเป็นภาระให้กับตัวเองเนาะช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวนางเอกของเราจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะการเติบโตมาด้วยสิ่งแวดล้อมอย่างนางเอกของพวกเราเนี่ยคือสิ่งแวดล้อมมันดีไปหมดเลยนะคะอยู่รอบข้างก็มีแค่อาจารย์ที่รักนางมากๆก็เลยทำให้นางนั้นไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ ของโลกนี้ในตอนแรกอะค่ะที่มีการแข่งขันมากขนาดนี้ความไม่จริงใจเยอะขนาดนี้นะคะแต่ว่าหลังจากที่ผ่านความเป็นความตายแล้วก็ต้อง ประลอง เขาเรียกว่าประลองไหวพริบนะคะดวลกันกับเว่ยเจ้าพระเอกของพวกเรามาเรื่อยๆเนี่ยนางเอกของเราจะโตขึ้นค่ะแล้วก็ค่อยๆสูญเสียความไร้เดียงสาไปนะคะเพราะเดี๋ยวอาจารย์ก็จากนางไปก็ยิ่งจะทำให้ นางยิ่งต้องรีบโตเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ นางเป็นคนที่แบบคือถึงแม้ว่าจะโตขึ้นแต่ก็ยังคงมีความดื้อรั้นอยู่ในหัวใจของนางนะ บอกเลยนะคะ ตัวเอกของเรื่องทั้ง 3 ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของเว่ยเจ้า ตัวของเผยเหยียน แล้วก็ตัวของนางเอกนะ ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วมักจะคิดไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ <laughs> คิดไม่เหมือนกันนะคะ ก็แบบตัวของนางเอกนี่จะหนักนิดนึงอ่ะ เพราะว่านางเอกนั้นนะเหมือนกับตัวเองนั้นเลือกคิดว่าเลือกวิถีทางแล้วก็วิธีการที่ดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามันด้านทำให้เรื่องราวบางอย่างมันก็ร้ายลงไปอีกนะคะ ก็น่าเห็นใจนางเอกบอกแล้ว เป็นนางเอกเรื่องนี้ต้องถึกนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะด่านเคาะมากขนาดไหน แต่นางเอกของเราเนี่ยก็รอดนะเพื่อนๆ <laughs> มีชีวิตรอดนะคะ ไปจนจบนวนิยายต้นฉบับเลยค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปว่ากันในนวนิยายต้นฉบับหวานมีมาฝากใน episode ต่อไปนะคะ episode ถัดไปนี้อย่าพลาดเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ